สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะพามาดูหน้าสวนของเรานะคะ เรากำลังทำความสะอาดหน้าสวนกันนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้อยู่บ้านนาน ก็หน้าสวนก็จะรกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราให้พี่ๆน้องๆมาช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ เรากำลังดายนะคะ แล้วก็จะตัดตัดกิ่งอย่างเงี้ยให้มันดูดีนะคะ แบบนี้ค่ะก็จะดูโล่งนะคะ อันนี้ทางเข้าสวนเราเดี๋ยวเราจะขนพวก ต้นหญ้าออกนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นมะขามเทศนะคะ ที่เรา ปลูกไว้เพื่อที่จะขายฝักประมาณเดือนธันวาใช่ป่ะย้อย อ่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันได้ประมาณเดือนไหน มกราเหรอ ก็มกราเราก็จะได้ขายนะคะ อันนี้คือผู้จัดการสวนของเรานะคะ ชื่อว่าทองย้อยนะคะ ทองย้อย หอยกาบค่ะ ก็กำลังทำหน้าสวนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะอีกสักพักหนึ่งเราก็จะมาอัปเดตดูว่าเออตัดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือทางเข้าสวนเรานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นดอก นี่นะคะ ดอกไม้นะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ตรงทางเข้าค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ ก็สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครมาสวนเราตอนนี้นะคะ เราก็เห็นมีคนแอบมายืนถ่ายรูปกับดอกไม้นี่ด้วยนะคะ เขาก็จะสวยมากๆเลยนะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็มาถ่ายรูปสวยๆได้เนาะ เราจะมีข้างในอีกนะคะ ต้นนี้ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขา ตอนแรกจะรกมากที่ให้เพื่อนๆดูตอนแรกนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้ว ต้นหญ้าก็ไม่มีแล้วนะคะ ประตูบ้านเรานะคะ จะเป็นประตูสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าต้นทองอุไรนะคะ เหลืองสง่างามสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูค่ะ ก็เพื่อนๆอยากจะมาชมก็มาเลยนะคะ สวนของเรานะคะ จะเป็นสวน มะนาวนะคะ ผสมกล้วยผสมมะนาวนะคะ แล้วก็เราก็จะมีต้นมะขามเทศตอนนี้ก็กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เร็วๆนี้นะคะ จะได้ขายกันเนาะ เราก็หวังว่าเราจะอุ้ยเราจะแบบว่า ได้เงินเยอะแยะปีนี้นะคะ หวังไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ เราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันต่อๆไปนะคะ กับการพัฒนาของสวนเรานะคะ เราคิดว่าเราเริ่มพัฒนา ขึ้นมานิดหน่อยแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปของฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ